สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ มาถึงแล้วถึงบ่ายสองพอดีพี่น้องครับ นี่ครับลานที่จะเล่นครับ สูงในเด้อทางขึ้นครับ สูงแฮงครับรถบัสขึ้นบ่ได้ดอกครับ ขึ้นได้ทั้งหน้าวัดแต่ว่าเพิ่นขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นบ่ให้จอดครับ สถานที่มันแคบ เพิ่นให้มาจอดด้านข้างครับนี่ครับพี่น้อง ครับผู้ใดมาทีหลังก็อยู่ทางหน้าหมู่ ผู้ใดมาฮอดก่อนก็อยู่ทางหลัง <laughs> ถอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยมันทางคับแคบครับนี่ครับป๋าโก้มาทีหลังหมู่ก็อยู่หน้าหมู่ครับ มื้ออื่นก็ต้องออก ออกไป standby ทางหน้าให้หมู่เขาออกก่อนบ่ลูกๆผม ต้องออกสุดท้ายหมู่ครับคันบ่ออกสุดท้ายหมู่บ่แม่นรถป๋าโก้ครับ ตอนนี้มาฮอดแล้วครับลูกๆก็ กำลังหาที่พัก ที่ผ่อนอยู่ครับกำลังหาหม้อง ในวัดพู้นล่ะครับร่มรื่นดีครับ ส่วนรถก็คือจอดฝั่งทางซ้ายของเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ด้านข้างครับ นี่ครับ แม่ลำไยครับ สามร้อยกิโลพอดีพี่น้องเอ้ย ครับ สามร้อยกิโลพอดี ครับ ใช้เวลาวิ่งอยู่หกชั่วโมงครับ ออกมาเมื่อเช้านี่แปดโมง มาฮอดนี่บ่ายสอง วิ่งนี่หมายถึงว่าจอดรวมจอดปั๊มด้วยนะพี่น้อง จอดปั๊มสองปั๊มครับ จากนักดนตรีมันออกมาก่อนชั่วโมงกว่าๆครับ ออกมาตั้งแต่บ่ทันได้แจ้งเพราะว่าเมื่อคืนนี่เลิกตีสี่พี่น้อง เลิกตีสี่ตีห้าเพิ่นออกมาแล้วเดะ ครับ จากนักดนตรีตีห้าเพิ่นก็มาฮอดก่อนหมู่ครับบ้านถือว่าชัยภูมิถิ่นเพิ่นเดะครับ บ้านห่างจากบ้านพ่อแต้มห่างจากบ้านเสี่ยนนท์บ่ไกลครับบ้านโนนครับ ห่างบ่พอยี่สิบโลครับ นี่ครับอาจารย์นักดนตรีครับ ก็ฮอดจอดถึงกันหมดทุกคันแหละครับ ปลอดภัยครับ ในเส้นทางครับ ปลอดภัยไม่มีปัญหาครับ รถมาฮอดพร้อมกันสามคันเลยครับ รถป๋าเอก รถแม่ลำไยกับรถผมมามามาถึงพร้อมกันครับ ไล่เลี่ยงกันเข้ามาครับ คือมาถึงบริเวณงานพร้อมกันเลยครับ ไล่กันเข้ามาแหละครับ ครับ แต่ว่า เซียน เขาจอดนี่ครับคันนี้ครับเซียนแรงครับ เขาจอดได้ก่อนหมู่ก็คือถอยเข้ามาครับ คนหนุ่มครับไฟแรงครับ มักการท้าทายครับ ป๋าเอกเรา มักการท้าทายครับ แต่ว่าคันพลาดมาก็ซ่อมเองเด้อรถ <laughs> เถ้าแก่บ่ซ่อมให้เดะ คนขับแน่นอนซ่อมเนาะพี่น้องนะเอาว่าไปครับ เพราะว่าคันของ ของแม่ลำไยนี่ ไอ้ท่อไอเสียนี่มีคนซ่อมให้ครับ ท่อไอเสียนี่มีคนซ่อมให้ ขี้ชนครับ มีคนซ่อมให้แล้ว รถเก๋งคันส้นซ่อมให้ครับส่วนกระจกนี่ครับ หน้าที่หน้าที่ของคนขับครับซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ จกมือสองครับ บ่แพงหรอกครับ เครื่องหมื่นครับ <laughs> จิบจิบครับ จิบจิบ จิบจิบครับ น่ารักแล้วว่าจิบจิบครับ ไม่เป็นไรครับ ทุกคนพลาดได้ แม้แต่ผมก็พลาดคือกันแหละครับ ตั้งแต่เปิดวงมาผมเอาละเด้ครับ เอาสองแผลแหละครับพี่น้อง แผลแรกมีคนซ่อมให้ครับ แผลแรก แผลแรกมีคนซ่อมให้ครับ แผลสองนี่บ่ทันได้ซ่อมดอกครับปิดวงนี้สิซ่อมครับ มันเป็นสติกเกอร์นำครับแผลสอง เป็นสติกเกอร์นำ เหมือนเดิมครับพี่น้องพอหลอดออกมาแล้วครับปลุกเราเพราะว่า น่าจะมีซ้อมตลกครับบ่ายสอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่ ครับสถานที่ ที่จะแสดงคืนนี้ครับ ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลมีบ่ เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี ป๋าโก้มีหรือเปล่ามาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในวัดเขาว่าแนวกินหลายบ่แม่ โอ้ครับครับ เอาให้มาได้ที่ได้ทางก่อนครับ นี่ครับเป็นลานปูนนะพี่น้องงานนี้ไม่มีสังกะสีกับชมฟรีครับ คนนี้อาญะอยู่แล้วละครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับ
ถ้าได้รางวัลใหญ่ๆก็หารถมาใส่เอานะจ๊ะ
ครับนี่ครับอยู่หน้าวัดครับ เดินหน้าวัด พ่อ มองนี่เขตเขตวัดบ่ครับนี่ เขตวัดบ่นี่
ครับ
โอ้เขตวัดครับ เขตวัดได้พี่น้องเพิ่นเทลาน คอนกรีตอย่างดีถ้าเกิดว่าคันบ่มีงานกิจกรรมเป็นเป็นหยังครับตลาดนัดหรือว่าเป็นหยังหม้องนี้
ครับตลาดนัด ตลาดนัดกับสนามสนามเด็กเล่น
ตลาดนัดทุกทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
เดือนหนึ่งมีทีหนึ่งของวันที่สิบสอง โอ้นอกนั้นก็เป็นเดินจอดรถ
เป็นเด็กเล่นเด็กน้อยเล่นกีฬาเต็มนี่แหละครับ
โอ้ลานกีฬาเนาะครับเนาะ
เป็นลานกีฬา
ครับลานกีฬาครับโอ้ หมอลำใหญ่มันเล่นนี่ทุกปีแม่นบ่ครับ
มันมีแต่งานประจำปีแล้วก็หามาส่วนมาก มาทุกปีแล้ว ก็มีระเบียบ
โอ้ ปีนี้เอาจักมื้อครับ ปีนี้จักมื้อเก้ามื้อคือกัน
อ๋อนี่ตลอดหัวละครั้งสามมือ
สาม สามมื้อ
อ๋อเป็นงานฉลองหยังแหน่หรือว่าอุปสมบทหยังบ่ครับหรือแนวใด
หอละครั้ง
อ๋อหอระฆังเนาะ
ใหญ่หอระฆังใหม่
ฉลองหัว ระฆังแล้วก็
เขาฟังลูกนิมิตกัน
อุปสมบทหมู่
โอ้ครับ
เจ้าว่าเข้าไปเมืองเบียงหอระฆังไป
ผ้าป่าพร้อม
เทพทั่ว
มา
หนึ่งหกสองปีนั้นน่ะปีจะลอง
โอ้ครับ
หกสองกันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งวัดไปเบิ่งหอระฆังอยู่ครับพี่น้อง
หกหนึ่งเออ
ยี่สิบแปด
เดี๋ยวนี้
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
เบิ่งบริเวณจัดงานครับสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่อาญะอยู่แล้วล่ะคน บ่ต้องห่วงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ปีใหม่เลยบริต่อปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อแลงครับผม
ปีใหม่ก็มีขึ้นนะอะไร
บ้านโนนครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ขึ้นอำเภอเมืองเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
อำเภอเมือง
โอ้เส้นทางมาได้สะดวกคือคือคือเส้นทางมาทางจากอำเภอเมืองเนาะ
บ้านค่าย
บ้านค่ายเนาะ
เออไป
เพราะว่าผมพวกผมมาบ้านค่ายเพราะว่ามันบอกเลี้ยวมาตลอดทางทั้งบ้านเหลื่อมบ้านอีหยังตุ่มอีตึมหยังมันเลี้ยวมาตลอดแต่บ่ได้เข้ามา
เส้นหลักนี่คือตลาดบ้านค่าย
บัดนี้ เส้นใดมันเข้าง่ายคันมาทางเส้นที่ผมว่าผมมาจาก
เดี๋ยวนี้ทางมันอยู่ทั่ว
บัวใหญ่
บัวบัวเจ้ามาจากบัวไง
ที่
แม่นครับ
วันบัวใหญ่กันสนามนาง
เข้ากุตุ้ม เจ้ามันก็เลี้ยน้ำทางอย่างมาก็เลี้ยวมาดอนขวางมากุตุ้มดอนขวางเลี้ยวทางนี้
เขาว่ามันทางมันคดเคี้ยวเขาว่ามันทางมันยากเขาว่าเลี้ยวยากเขาว่ารถใหญ่ครับรถบัสครับ
เออ เออ เออโอโอ
ที่แล้วเขา
บ้านค่ายเนาะ
มันค่ายพี่ละ
ครับ
บ้านก็มีมันไข่ละ
พอดีมีคนชัยภูมิขับรถบัสคือกันก็ว่าป๋าไปเข้าทางบ้านค่ายดีกว่าว่าซั่น
เออ
ทีแรกมันให้เลี้ยวตั้งแต่พู้นแหล้ว เลี้ยวมาเรื่อยๆอยู่สามสี่หม้องอยู่โอ๊ยแนมเบิ่งใน จี พี เอส แล้วถนน โง่ซ้ายโง่ขวาอยู่ขนาดว่าเข้าง่ายๆนี่ก็ยังโค้งเนาะพ่อเนาะ
มันมันมาตามสายหมู่บ้าน
แม่น
อันนั้นก็เรียกถนนหมู่บ้านมันโมเมนทางอีก
อืมมาซ้ำซาก ครับ อืมครับเอามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดบ้านโนนแล้วครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
มาวันเจ้งเนี่ยมันใกล้
มาสอดแจ้งนำกันเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ถ้าเองเนี่ยถ้าว่ามามาไม่ได้
สำบายดีครับ